การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดมีความสำคัญในการประเมินสุขภาพตนเอง โดยเฉพาะผู้ที่อายุ 35 ปีขึ้นไปควรตรวจปีละครั้ง ผลตรวจระดับน้ำตาลในเลือดจะนำสู่การปรับพฤติกรรมที่ดี เพื่อการคงไว้ให้มีระดับน้ำตาลในเลือดที่ปกติ และมีสุขภาพที่ดีชีวียืนยาว แม้ว่าการเจาะเลือดตนเองอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัว แต่การตรวจระดับน้ำตาลในเลือดที่บ้านเป็นกระบวนการง่ายๆ การตรวจน้ำตาลในเลือดขณะอดอาหาร ควรตรวจหลังอดอาหาร6-8 ชั่วโมง ในการวัดระดับน้ำตาลในเลือดของคุณอย่างแม่นยำและปลอดภัยคุณต้องมีอุปกรณ์สำคัญคือ สำลีปลอดเชื้อและแอลกอฮอล์เช็ดแผล เครื่องวัดระดับน้ำตาลและเข็มเจาะเลือดปลายนิ้ว แถบทดสอบและสมุดบันทึก อย่าลืมอ่านคู่มือสำหรับเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดด้วย ก่อนตรวจน้ำตาลในเลือดให้ล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดหรือใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือก็ได้ ซึ่งจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ จากนั้นตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณมีแถบทดสอบและเข็มเจาะเลือดปลายนิ้วที่พร้อมใช้ ถึงเวลาทดสอบระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแล้ว เริ่มต้นด้วยการใส่แถบทดสอบของคุณลงในเครื่องวัดระดับน้ำตาลและเปิดเครื่อง ใส่เข็มเข้าปลายปากกาของอุปกรณ์ปากกาเจาะเลือดปลายนิ้ว ตรวจดูให้แน่ใจว่าคลิกเข้าที่ เช็ดปลายนิ้วด้วยสำลีแอลกอฮอล์ปล่อยไว้จนแห้ง จากนั้นใช้ปากกาเจาะเลือดปลายนิ้ว โดยกดปลายปากกาเจาะเลือดให้แนบปลายนิ้วกลางหรือนิ้วนางของคุณ กดปุ่มปากกาเจาะเลือดให้เข็มเจาะทิ่มปลายนิ้ว แล้ววางหยดเลือดลงบนแถบทดสอบ เมื่อคุณทำการทดสอบแล้วเครื่องวัดระดับน้ำตาลจะแสดงผลของคุณบนหน้าจอ อย่าลืมบันทึกข้อมูลนี้ในสมุดบันทึกของคุณ และเปรียบเทียบกับช่วงเป้าหมายของคุณ ผลลัพธ์ที่ต่ำกว่าปกติหมายถึงภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ ในขณะที่ผลลัพธ์ที่สูงกว่าปกติหมายถึงน้ำตาลในเลือดสูง หากเป็นกรณีที่ค่าตรวจน้ำตาลในเลือดที่ผิดปกติดังกล่าว ให้ติดต่อแพทย์หรือพยาบาลและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด การทำความเข้าใจวิธีทดสอบระดับน้ำตาลในเลือดที่บ้านเป็นขั้นตอนสำคัญ ในการรักษาเบาหวานเพื่อการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดให้ปกติ เรียนรู้สิ่งที่คุณต้องการและวิธีใช้ในวิดีโอนี้